I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
Nice. Okay. Good weather, huh?
Always windy.
Yeah. So just do the electrodes on your chest. Your English is excellent. I'm very impressed. Where did you learn?
With the players, I just spoke a lot.
Very good.
Almost everything with Erling, with Haaland.
Ah.
Cool.
First impressions of things so far?
Really nice. I just saw. Quite okay. <laughs> No, it's really nice. I knew it before. Aha. Nice.
First thoughts?
Really nice.
Any reason you've chosen number 8?
Well, not really. I just like the number. And also the players who
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่มี2ทีมรอซื้อหงพร้อมขายนะครับนัดฟิลิปราคา10 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ เดอะอังกฤษนะครับสื่อกีฬาชั้นนำของประเทศอังกฤษรายงานมาว่าลิเวอร์พูลเตรียมขายนาธาเนียลฟิลิปปราการหลังตัวสำรองออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหลังแทบไม่ได้ลงสนามให้กับทีมลิเวอร์พูลเลยในศึกพรีเมียร์อังกฤษนับตั้งแต่เข้าสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2019 และฟิลิปนะครับในวัย 26 ปีถูกปล่อยให้กับสตุตการ์ดยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 และบอร์นมัธยืมตัวไปใช้งานในตลาดฤดูหนาวปี 2022 แม้ว่าจะได้กลับมามีชื่อภายในทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลแต่ก็ลงสนามช่วยทีมไปเพียงแค่ 29 นัดรวมทุกรายการตลอด 4 ปีหลังสุดนะครับ โดยหลังตกเป็นตัวเลือกอันดับที่ 5 ต่อจากเวกิฟันไดอิบราฮิมาโกนาเต้ เจอมาเตฟและโจโกเมสทำให้นะฟิลิปมีความคิดที่ย้ายทีมแบบถาวรขณะที่ลิเวอร์พูลก็พร้อมปล่อยตัวเช่นเดียวกันในช่วงซัมเมอร์นี้โดยคาดการณ์ว่าค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านปอนด์ราว 440 ล้านบาทโดยมีเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมทีมแชมป์เอเรดิชีลีกของฮอลแลนด์ฤดูกาลล่าสุดออกมาว่าอยากได้ตัวไปเสริมทัพสำหรับลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าส่วนอีกทีมที่สนใจคว้าและฟิลิปจากลิเวอร์พูลก็คือลีดยูไนเต็ดที่เพิ่งตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกลงไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลนี้ซึ่งยุงทองเองก็หวังดึงตัวไปช่วยทีมเพื่อเลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกให้ได้ภายในระยะเวลา 1 ปีนะฮะ แต่ทุกคนดีด้วยมากอาตูมิโลรับเขาเสียดายนะครับอดพิสูจน์ตัวเองกับหงส์แดง อาตูเมโลนครับกองกลางชาวบราซิเลียนเปิดใจถึงความโชคร้ายของตัวเขาที่ไม่ได้มีโอกาสลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกเลยแม้แต่นาทีเดียวในช่วงที่ถูกลิเวอร์พูลยืมตัวไปร่วมทีมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับทั้งที่ทุกคนที่แอนฟิลด์นั้นนะครับก็ให้ความช่วยเหลือเขาเป็นอย่างดี อาตูเมโลถูกลิเวอร์พูลยืมตัวมาจากยูเวนตุสเพื่อเป็นกำลังเสริมในแดนกลางแต่ถ้าว่าเจ้าตัวได้โอกาสลงเล่นกับลิเวอร์พูลแค่เกมเดียวเท่านั้นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มในฐานะตัวสำรองที่เจอกับนาโปลีจากนั้นก็ได้รับบาดเจ็บหนักและกว่าที่จะเรียกความฟิตกลับมาจนถึงช่วงปลายฤดูกาลที่ผ่านมาทีมจำเป็นต้องใช้นักเตะที่พร้อมและนั่นก็ทำให้เขาไม่ได้รับโอกาสการลงเล่นจนกระทั่งจบสัญญายืมตัว ต้องกลับไปอยู่กับยูเวนตุสอีกครั้งในฤดูกาลใหม่มันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีเท่าไหร่นักอาตูเมโลเปิดปากผ่านมนโดดาปอร์ติโวสื่อของสเปนผมไปลิเวอร์พูลเพื่อต้องการโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอหลังจากไม่เคยได้รับโอกาสเต็มที่กับยูเวนตุสแต่ผมต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ลำบากนั่นคืออาการบาดเจ็บแต่มันสำคัญมากเพราะคนที่นั่นทั้งทีมงานสตาฟโค้ชและเพื่อนร่วมทีมรวมถึงเจอร์เก้นคล็อปให้การสนับสนุนผมเป็นอย่างดีพวกเขาช่วยเหลือผมให้ผมผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้น ถึงตอนนี้ผมต้องกลับไปที่ตูรินยูเวนตุสแต่ตลาดการซื้อขายนักเตะยังเปิดกว้างและเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมเองยังมีสัญญาผูกมัดกับยูเวนตุสเช่นกันผมเคารพมันแต่เราจะได้เห็นกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นสำหรับอาตูมิโลนั้นมีสัญญาผูกมัดกับยูเวนตุสจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2005 โดยเขาเองเคยเปรยออกมาแล้วว่าอยากย้ายทีมเพราะมีปัญหาที่ไม่ลงรอยกับกุนซืออย่างแม็กเอลริเกโดยก่อนหน้านี้เขาก็มีข่าวกับทางด้านไบรตันอีกด้วยนะฮะ รับประกันอดีตโค้ชยันโซบอสไลน์เก่งจริงไม่ต้องปรับตัวไม่ต้องปรับตัว โจวานนี่คอสตานติโนนะครับอดีตผู้ช่วยโค้ชทีมชาติฮังการีมั่นใจโดมินิกโซบอสไลกองกลางตัวใหม่แกะกล่องของลิเวอร์พูลใช้เวลาปรับตัวในศึกพรีเมียร์อังกฤษไม่นานและจะเป็นหนึ่งในสตาร์ลูกหนังของหงส์แดงในลีกสูงสุดของเมืองพอดีดาวเตะในวัย 22 ปีย้ายจากอาบาเลซิกมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์โดยค่าตัว 60 ล้านปอนด์ราว 2,520 ล้านบาทเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งกลายเป็นนักเตะคนสองต่อจากอเล็กซิสแม็กอลิสตาที่ดึงมาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในช่วงสมัยนี้ คาสตันติโนนะครับซึ่งเคยเป็นสตาฟโค้ชของโซบอสไลในนามทีมชาติฮังการีระหว่างปี 2018 ถึง 2021 เปิดเผยว่านักเตะรายนี้มีองค์ประกอบทุกอย่างที่จะก้าวขึ้นมาเป็นสตาร์ดังของหงส์แดงพร้อมตอบกับคนที่บอกว่าโซบอสไลต้องเจอกับความท้าทายอย่างมากกับการเล่นในอังกฤษ ฟังผมนะผมแทบไม่อยากเชื่อว่ามีคนพูดว่าโดมินิกจะต้องใช้เวลาพอสมควรในการปรับตัวกับการเล่นพรีเมียร์ลีกส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่าเขาจะสร้างผลงานได้โดดเด่นในทันทีตั้งแต่แรกเพราะสภาพจิตใจของเขาที่สวมเสื้อเบอร์ 8 แสดงเห็นถึงความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่และไม่กลัวที่จะรับผิดชอบดังนั้นเขาจะต้องการแรงสนับสนุนจากแฟนบอลและผมมั่นใจว่าแฟนบอลจะชื่นชอบเขาตั้งแต่แรกเพราะเขาเป็นคนประเภทที่สามารถทำให้แฟนบอลมีความสุขกับสไตล์การเล่นของเขาอดีตผู้ช่วยโค้ชทีมชาติฮังการีระบุทิ้งท้าย เลือกสนเคเฟนตูรามลิเวอร์พูลเดินหน้าคว้าตัวโรเมโอลาเวียอย่างเต็มที่เดินหน้าคว้าตัว ยังเสริมกลางไม่พอนะครับ This is Anfield ระบุหงแดงลิเวอร์พูลมีแผนคว้ามิดฟิลด์รายที่ 3 มาร่วมทัพแต่เลือกให้ความสนใจเคเฟนตูรามโดยมีแนวโน้มไปทับทามคว้าโรเมโอลาเวียมากกว่า ลิเวอร์พูลครับซึ่งมีผลงานที่ล้มเหลวเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาโละแผงกองกลางไปหลายรายเพื่อยกขึ้นใหม่และดึงอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์กับโดมินิกโซบอสไลมาเสริมทัพได้แล้วอย่างไรก็ดีเจอร์เก้นคล็อปในอย่างเรดแมชชีนยังเหลือมิดฟิลด์อีกรายโดยเฉพาะกับมานูโกเน่แต่ดาวเตะทีมบรูเซียมึนเชนกลัดบัคกลับเดี้ยงเหย่าไปแล้วจากการรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสชุดU21 ปีในศึกยูโรU21 ปีนอกจากโคเน่แล้วนะครับลิเวอร์พูลก็สนใจเควินตูรามกองกลางดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสชุดU21 ปีอีกรายเช่นเดียวกันแต่ล่าสุดเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมสื่อในเมืองผู้ดีเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปได้ตีตัวออกห่างจากดาวเตะทีมนี้แล้วและหวังไปคว้าตัวลาเวียดาวเตะทีมเซาท์แฮมป์ตันมาเสริมทัพทีมมากกว่า โดยสำหรับลาเวียนะครับกองกลางดีกรีทีมชาติเบลเยียมในวัย 19 ปีเท่านั้น ย้ายจากแมนเชสเตอร์มาร่วมทีมเซาท์แฮมป์ตันเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาและมีฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจแม้นักบุญจะหล่นไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนชิพ4ชนะขณะเดียวกันเชื่อว่าเขามีค่าฉีกสัญญา 40 ล้านปอนด์ราว 1,794 ล้านบาทแต่จะมีผลในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 จึงทำให้เซาท์แฮมป์ตันหวังรับทรัพย์ที่ 50 ล้านปอนด์ราว 2,245 ล้านบาทและกับการเสียนักเตะอนาคตไกลซึ่งนอกจากลิเวอร์พูลแล้วก็ยังมีอาร์เซนอลและเชลซีก็หมายปองเช่นเดียวกันครับ บันดีนักใช่ไหมนักข่าวสายลิเวอร์พูลเผยเหตุผลหงแดงเมินเคเฟนตูราม เหตุเมินล่าตัวเดวิดลินนะครับนักข่าวชื่อดังจาก This is Anfield เว็บไซต์ชื่อดังที่เจาะข่าวลิเวอร์พูลเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังที่หงแดงเลิกให้ความสนใจล่าตัวเคเฟนตูรามกองกลางชาวฝรั่งเศสของสโมสรนี้ทีมในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสก่อนหน้านี้นะครับเดอะเรดมีขับผูกพันกับเคเฟนตูรามมาตลอดช่วงซัมเมอร์แต่หลังจากที่พวกเขาได้ตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไล ทำให้พวกเขาเมินที่จะคว้าตัวมิดฟิลด์ในวัย 22 ปีแต่จะหันเดินเครื่องเพื่อไล่ล่าตัวโรเมโอลาเวียดาวเตะเซาท์แฮมป์ตันมาเสริมทัพลินนะครับซึ่งเป็นเหยี่ยวข่าวสายลิเวอร์พูลให้เหตุผลอยู่เบื้องหลังในการลดความสนใจตูรามเป็นเพราะยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์มองว่านีดพยายามที่จะหาทางโกงราคาค่าตัวของนักเตะด้วยวิธีต่างๆนานาด้วยการพยายามออกข่าวว่ามีหลายทีมอยากจะได้ตัวนักเตะ หนึ่งในสโมสรที่นีดอ้างก็คือบาเยิร์นมิวนิกแต่เรื่องนี้คริสเตียนฟอลนักข่าวจากเยอรมันยืนยันว่าเสือใต้ไม่เคยอยากได้ตัวลูกชายของลียงตูรามตำนานทีมชาติฝรั่งเศสมาร่วมทีมเลย ก็เป็นซะอย่างนี้นะฮะโดนโกงแล้วโกงอีกนะครับแล้วก็ใช้มุกเล่นมุกเก่าๆมุกเดิมๆลิเวอร์พูลรู้นะครับก็เลยไม่สนใจนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าหาทางโกงค่าตัวของนักเตะด้วยวิธีต่างๆนะครับ หงส์พร้อมล่าแชมป์ลีก เห็นเงียบๆแต่ก็ช้อปปิ้งไม่หยุดเช่นเดียวกันนะครับสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราทีมอันดับที่ 5 ของศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุด โดยล่าสุดซุ่มเงียบคว้าตัวโดมินิกโซบอสไลกองกลางดีกรีทีมชาติฮังการีของอาบาลิซิกมาร่วมทีมเป็นรายที่ 2 ในช่วงซัมเมอร์นี้ ดีลนี้ถือว่าเงียบเชียบมากๆนะครับไม่มีเค้าลางหลุดออกมาก่อนเลยว่าหงส์แดงสนใจในตัวของโซบอสไลมาร่วมทีมแต่พอมีข่าวหลุดออกมาเพียงแค่วัน2วันอีกวันทุกอย่างก็จบลงลิเวอร์พูลปิดดีลได้สำเร็จและอีกวันถัดมาก็บินมาตรวจร่างกายประกาศอย่างเป็นทางการทุกอย่างจบภายใน 4 วัน ไม่เหมือนบางทีมที่มีข่าวว่าจะคว้าตัวใน 48 ชั่วโมงบ้าง 72 ชั่วโมงบ้างแต่สุดท้ายก็แห้วนักเตะไปหลายรายแต่ที่น่าสนใจก็คือหงส์แดงยอมควักเงินมากกว่า 60.1 ล้านปอนด์ประมาณ 2,680 ล้านบาทเพื่อจ่ายค่าสัญญาของกองกลางในวัย 22 ปีรายนี้ตามที่อาบาลิซิกต้องการ จนทำให้แข้งดีกรีทีมชาติฮังการีกลายเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดของหงส์แดงเป็นรองเพียงแค่เวอร์กิล ฟานไดค์ประกันหลังทีมชาติฮอลแลนด์ 72.7 ล้านปอนด์ประมาณ 3,240 ล้านบาทและดาร์วิน นูเญซกองหน้าทีมชาติอุรุกวัย 68.7 ล้านปอนด์ประมาณ 3,061 ล้านบาทเท่านั้น แสดงเห็นว่าแข้งทีมชาติฮังการีรายนี้เป็นที่ต้องการของเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันอย่างแน่นอนเพราะไม่เช่นนั้นลิเวอร์พูลคงไม่ทุ่มสุดตัวจนต้องปิดดีลกันได้ไวที่สุดนะครับการย้ายเข้ามาของโซบอลไลน์นั้นถือได้ว่าเป็นการเติมเต็มในแดนกลางของหงส์แดงให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้มึงคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์มาร่วมทีมไปก่อนหน้านี้แล้วกองกลางในวัย 22 ปีลงเล่นในตำแหน่ง box to box แถมถนัดมากที่สุดก็คือฝั่งขวาแต่อย่างไรก็ตามในตำแหน่งแดนกลางเจ้าตัวสามารถเล่นได้ทุกพื้นที่ตรงกลางสนามส่งผลให้เจอร์เก้นคล็อปจะจัดทีมได้อย่างหลากหลายเพิ่มมากขึ้นนอกจากนั้นโซบอสไลน์นะครับยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีการยิงประตูค่อนข้างเฉียบคมพอสมควรโดยเล่นให้กับอาบาริซิก 2 ฤดูกาลยิงไปซีซั่นละ 10 ประตูเลยทีเดียวสมัยอยู่กับซัลซ์บวร์กทีมดังจากออสเตรียก็เคยยิงได้สูงถึง 12 ลูกต่อฤดูกาลเลยทีเดียว พอมองมาในแดนกลางของลิเวอร์พูลณตอนนี้ถือได้ว่าครบเครื่องเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น 2 แข้งใหม่อย่างแม็กอลิสเตอร์โซบอสไลน์หรือแข้งเก่าอย่างเตโกอาคันตาล่าตาแดนแฮนสันฟอร์มโยรวมถึง 2 ดาวรุ่งอย่างฮาวิเอเลียตเคอร์ติสโจนและสเตฟานบาเซติก จากที่มีปัญหาในแดนกลางของหงส์แดงเมื่อซีซั่นที่แล้วมาในซีซั่นนี้ถือว่าพร้อมแบบสุดๆเลยทีเดียวบอกได้ว่าในฤดูกาล 2023-2024 นั้นหงส์แดงเดินหน้าเต็มพิกัดเพื่อหวังที่จะขึ้นฟอร์มเก่งให้ได้หลังจากซีซั่นล่าสุดทำได้น่าผิดหวังจบอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนจนอดไปเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนี้หากมองถึงขุมกำลังของลิเวอร์พูลทั้งกองกลางกองหน้ากองหลังค่อนข้างครบเครื่องแบบสุดๆเหลือเพียงแค่ในตำแหน่งแนวรับที่ยังดูหวาดเสียวเพราะที่ผ่านมาแผงหลังของหงส์แดงค่อนข้างรั่วเสียประตูง่ายใช่ว่าหากถึงครับหาแนวรับดีๆอีกสักตัวก็จะทำให้หงส์แดงแข็งแกร่งทั่วแผ่นอย่างแน่นอน จากขุมกำลังที่ได้เห็นของลิเวอร์พูลนั้นมันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกให้ทางเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้แชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกรู้ว่าพวกเขานั้นพร้อมที่จะท้าชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนแล้ว อย่าแตะต้องท็อป 5 แข้งลิเวอร์พูลแฟนโหวตห้ามทีมขายทิ้งห้ามแข้งหงห้ามขายลิเวอร์พูลนะครับจัดแจงยกเครื่องแผงกองกลางทีมใหม่หมดในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อล้มล้างความผิดหวังจากซีซั่นก่อนซึ่งผลงานของพวกเขาก็ไม่เข้าเป้าจนชวดได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าถึงขณะนี้เรดแมชชีนคว้าตัวกองกลางมาร่วมทีมได้แล้ว2รายทั้งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบอลไลแต่เชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปหวังเสริมทัพความแข็งแกร่งในแดนกลางอีกโดยให้ความสนใจโรมิโอลาเวียดาวเตะเซาท์แฮมป์ตัน กระนั้นก็ดีก่อนลงทุนเสริม2กองกลางทีมจากแอนฟิลด์ได้ลดนักเตะในตำแหน่งดังกล่าวออกไปแล้วหลายรายทั้งนาบีเกตาเจมส์มิลเนอร์โรเบโตเฟอร์มิโนและอเล็กเล็กเชมแลนแต่ก็ไม่วายมีข่าวลือว่าเจอร์เก้นคล็อปอาจขายนักเตะบางรายทิ้งไปเพื่อนำเงินมาช้อปปิ้งโดยที่จอแดนเฮนเดอร์สันกับเตียโกอาคันโตรา2กองกลางจอมเก่าตกเป็นข่าวกับลีกซาอุดิอาระเบีย ต่อการปรับปรุงศักยภาพของกำลังของลิเวอร์พูลเพื่อเตรียมสู้ศึกในซีซั่นหน้าล่าสุดวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นของเมืองลิเวอร์พูลได้จัดทำแบบสอบถามแฟนบอลเกินกว่า 20,000 รายในหัวข้อที่ว่าหงแดงสมควรขายใครทิ้งสมควรเก็บใครเอาไว้กับทีมต่อไปมากที่สุดโดยมี 5 อันดับซึ่งปรากฏผลดังนี้ 5 นักเตะที่รู้ที่แฟนบอลต้องการอยู่กับทีมไปมากที่สุด 1 หลุยส์ ดิอาซ 98.1% 2 เทนต์ อเล็กซานเดอร์โน 97.99% 3 โคดี้ กักโป 97.98% 4 อิบราฮิมา โกนาเต้ 96.9% 5 แอนดี้ โรเบร์ตสัน 96.8% ส่วน 5 นักเตะที่แฟนบอลลิเวอร์พูลต้องการให้ขายทิ้งมากที่สุดอันดับที่ 1 แนทฟิลิป 73% อันดับที่ 2 ลีดวิลเลียม 71% อันดับที่ 3 เจลมาติฟ 59% อันดับที่ 4 โจโกเมส 52% และอันดับที่ 5 อาเดรียน 43% นะครับ ได้เห็นของเด็ดแน่สี่สิ่งสำคัญสำหรับนูนเยสในปีที่ 2 กับลิเวอร์พูล สี่สิ่ง 2 ปีกับหงส์ ผลงานช่วง 12 เดือนแรกของดาร์วิน นูนเญซกับลิเวอร์พูลอาจจะไม่โดดเด่นอย่างที่แฟนบอลหงส์แดงคาดหวังเอาไว้แต่ก็มีสัญญาณที่ค่อนข้างดีในช่วงท้ายซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งแสดงเห็นว่านักเตะเริ่มปรับตัวกับชีวิตในอังกฤษได้มากขึ้น คงจะจำกันได้ตอนที่หัวหอกทีมชาติอุรุกวัยย้ายมาจากเบนฟิก้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์มีหลายคนประมาทว่าเขาเป็น new แอนดี้แคโร ด้วยภาพลักษณ์ผมยาวตัวสูงใหญ่ที่สำคัญยังมีค่าตัวสูงถึง 85 ล้านปอนด์ประมาณ 3,655 ล้านบาท แม้ช่วงแรกผลงานของนูนเญซจะไม่ค่อยดีนักแต่จากนั้นก็ค่อยๆพัฒนาฟอร์มแต่ก็ยังขาดความคงเส้นคงวาแต่กระนั้นฟอร์มในเกมที่ยิงประตูใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมทั้งอาร์เซนอลและนิวคาสเซิลนาโปลีและเรอัลมาดริดถือเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่านักเตะคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับตอนนี้สิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปจำเป็นจะต้องขบคิดอย่างหนักก็คือนูนเญซควรจับไปเล่นตรงไหนในแนวรุกและควรต้องปรับปรุงแก้ไขตรงจุดไหนเพื่อที่จะได้ดึงศักยภาพที่แท้จริงของนักเตะออกมาได้อย่างเต็มที่ 1. หน้าเป้าหรือริมเส้นนูนเญซนะครับเซ็นสัญญามาร่วมทีมในฐานะผู้เล่นหมายเลข9หรือหน้าเป้าแต่กลับกลายเป็นว่าเขาทำงานได้ดีในเวลาที่ถูกขยับไปยืนเป็นริมเส้นทางฝั่งซ้ายโดยเฉพาะฟอร์มการเล่นในเกมเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์เมื่อเดือนพฤศจิกายนเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการเล่นปีที่มีความรวดเร็วโจมตีพื้นที่ว่างใช้ร่างกายที่แข็งแกร่งสู้กับกองหลังและการวิ่งทะแยงมุมที่ชาญฉลาด อย่างไรก็ตามด้วยศักยภาพของนูนเญซหลายคนเชื่อว่าเขาเหมาะสมที่จะยืนเป็นกองหน้าตัวเป้ามากที่สุดและนั่นก็ยังคงเป็นแผนที่เจอร์เก้นคล็อปและทีมงานสตาฟโค้ชคิดเอาไว้เนื่องจากการเคลื่อนที่ของนูนเญซมีความโดดเด่นมากๆเขามีความสามารถในการหาพื้นที่ว่างนอกจากนี้ยังเป็นนักเตะที่มีการหาจังหวะยิงที่เฉียบคมสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ดีแต่สิ่งสำคัญก็คือนักเตะต้องรักษาความคงเข้มคงวาเอาไว้เหมือนตอนเล่นกับเบนฟิก้าอย่างไรก็ตามเจ้าตัวมีการพัฒนาขึ้นในเรื่องของสภาพจิตใจและเทคนิคการจบสกอร์แต่สิ่งที่ต้องปรับปรุงก็คือเรื่องภาษาและเรื่องการรักษาสมดุลทางด้านร่างกายและจังหวะการโหม่งรวมทั้งการจับบอลต้องนิ่งให้มากกว่านี้ 2. อุปสรรคทางด้านภาษาเจอร์เก้นคล็อปยอมรับในช่วงท้ายของฤดูกาลว่านูนเญซมีปัญหาเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษและไม่มีอะไรต้องสงสัยว่าสิ่งนี้มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อฟอร์มการเล่นของสตาร์ทีมชาติอุรุกวัยอย่างมากเป็นเรื่องปกติของนักเตะทุกคนและผู้จัดการทีมจำเป็นจะต้องสื่อสารเพื่อทำความเข้าใจเรื่องเทคนิคฉะนั้นผู้เล่นคนไหนที่ไม่สามารถพูดคุยกับคนอื่นด้วยภาษาสากลนั่นทำให้เขาต้องเจอกับความยากลำบากในการเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่กุนซือนั้นต้องการสื่อ แม้ว่าภายหลังทัพหงส์แดงจะมีผู้เล่นที่ใช้ภาษาสเปนอย่างเตโอ อัลคันตาลาที่คอยเป็นพี่เลี้ยงดูแลนูนเยสในช่วงปีแรกของการใช้ชีวิตบนแผ่นดินเมืองผู้ดีแต่ที่เวลาลงสนามไปไม่มีใครคอยจะมาช่วยแปลภาษาฉะนั้นเจ้าตัวต้องเรียนรู้และเข้าใจภาษาอังกฤษให้ได้ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับนูนเยสแสดงเห็นการทุ่มเทในการเล่นอย่างมากบางครั้งนักเตะมักจะขาดไหวพริบในการวิ่งเพรสซิ่งและการเข้าเสียสกัดที่เป็นเหตุที่ให้เขาเสียฟาวล์แบบไม่จำเป็นในแง่ของภาษาตอนนี้นูนเยสพยายามอย่างหนักที่จะพูดและเข้าใจภาษาอังกฤษให้มากยิ่งขึ้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาและบรรดาแฟนบอลหงส์แดงหวังว่าในช่วงซ้อมช่วงปรีซีซั่นนี้นักเตะจะพัฒนาเรื่องภาษาให้มากขึ้นครับ 3. ขุมกำลังใหม่ช่วยเพิ่มศักยภาพหัวหอกในวัย 24 ปีคงจะได้ประโยชน์อย่างมากจากการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยนักเตะที่เสริมทัพมาในกองกลางของลิเวอร์พูลก็เป็นนักเตะกองกลางชั้นยอดเยี่ยมอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ พร้อมกับโดมินิกโซบอสไลมาร่วมทีม แม็กอลิสเตอร์กับโซบอสไลขึ้นชื่อเลือชาเรื่องความสามารถในการผ่านบอลที่แม่นยำและมีจุดเด่นจากจังหวะการเล่นลูกตั้งเตะอีกด้วยดังนั้นนักเตะประเภทที่มักจะวิ่งมาจากทางด้านหลังคู่แข่งและชื่นชอบการเปิดบอลจากริมเส้นที่แม่นยำของทั้งสองคนซึ่งนี่คือการเสริมทัพที่เพิ่มประสิทธิภาพของหงส์แดงอย่างแท้จริงถ้าหากเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนยังคงได้รับความไว้วางใจให้เล่นในตำแหน่งกองกลางต่อไปงานนี้นูนเยสยิ่งจะมีความสุขเพราะจะมียอด3กองกลางนักเตะจอมสร้างสรรค์เกมป้อนบอลให้กับเขาทำประตูนูนเยสรู้ซึ้งถึงการผ่านบอลที่เฉียบคมของหนุ่มเทนอยู่แล้วเพราะนี่คือนักเตะที่เปิดบอลได้แม่นยำที่สุดของเดอะเรดฉะนั้นการมีแม็กอลิสเตอร์กับโซบอสไลอยู่ภายในทีมยิ่งจะเป็นการเพิ่มโอกาสในการจบสกอร์ให้กับเขามากยิ่งขึ้น สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาและดาวเตะชาวฮังการีมีความสามารถในการเลี้ยงบอลและจ่ายบอลได้อันตรายมากๆนอกจากนี้ยังมีทีเด็ดจากจังหวะการเปิดบอลพุ่งจากริมเส้นทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวางานนี้ทำให้นูนเยสระเบิดฟอร์มเก่งออกมาเต็มที่แน่ 4. ความท้าทายรออยู่สำหรับตอนนี้คงต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยสำหรับนูนเยสจะเบียดตัวจริงสำหรับตำแหน่ง3ประสานในรุกเพราะทั้งหลุยส์ ดิอาร์ต ดิโกโชต้ากลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วขณะที่โคดี้กัปโปก็ทำผลงานได้โดดเด่นและคงเส้นคงวาส่วนโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นลูกรักของเจอร์เก้นคล็อปอยู่แล้ว เมื่อช่วงท้ายซีซั่นที่ผ่านมานูนเยสต้องตกเป็นตัวสำรองเนื่องจากเจอร์เก้นคล็อปชื่นชอบที่ให้กัปโปทำหน้าที่เป็นหน้าเป้าส่วนดิอาร์ตได้ยืนปักหลักทางฝั่งซ้ายเขาได้ลงเล่น42เกมในทุกรายการโดยลงเป็นตัวจริง3จาก9เกมหลังสุดและยิงได้แค่ประตูเดียวจาก11เกมสุดท้ายนูนเยสอาจจะไม่ได้มีความสามารถในการเลี้ยงบอลที่พลิ้วไหวดุจสายน้ำเหมือนกับดิอาร์ตหรือวิ่งเพรสซิ่งในแดนหน้าได้ดีเหมือนโจต้า และก็ไม่ได้เฉียบคมเท่ากับซาร่าแถมยังขาดความนิ่งแบบกัตโปอีกอย่างไรก็ตามดาวเตะเลือดอุรุกวัยยังมีศักยภาพที่จะสามารถพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นนักเตะชั้นยอดให้กับลิเวอร์พูลได้ และเชื่อได้ว่าในปีที่2ของเขากับหงส์แดงทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นและงานนี้ทุกๆคนคงจะได้เห็นนะครับว่าเขาทำผลงานได้คุ้มกับเม็ดเงินมหาศาลที่สโมสรทุ่มเทลงไป นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่5 กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ